กองพลรักษาแมวเหมียวจัดแถว
สวัสดี กองพันรักษาแมวเหมียว จัดแถว
เฮ้
สบายใจ
เอามือลงได้
ปิ้วปิ้ว
น้องเคยเห็นช้างเบา
ปิ้ว
ช้างตัวใหญ่ไม่เบา ไอ้ที่มันยาวๆเขาก็เรียกว่างวง
ปิ้วปิ้ว
ไอ้ที่
เขาก็เรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
คนสมัยนี้มันช่างไม่มีระเบียบเรียบร้อยกันเลย
ระเบียบเรียบร้อย
เข้าแถวขึ้นรถก็ไม่ได้ ต้องให้ข้าเนี่ยมาคอยสอน ต้องให้พูดกี่รอบแล้ว ฮะ วันนี้ พวกเราต้องมากล่าวคำปฏิญาณตามข้า ข้อหนึ่ง ข้าจะปกป้องชีวิตแมวเหมียวข้างบ้านด้วยชีวิตของข้า
ข้าจะปกป้องชีวิตแมวเหมียวข้างบ้านด้วยชีวิตของข้า
ข้อสอง ทหารแบกปืนถือปืนเป็นเช้าฟ้าผัดพัก
ทหารแบกปืนถือปืนเข้าพัด
ข้อสาม
พอ เล่นไม่รู้เรื่อง
ข้าหมดแล้ว ในระหว่างที่รอเนี่ยนะ เจ้าชื่ออะไร
ผมนิชคุณครับ
ชื่ออะไร
ผมคุกิมิยะครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ยายาค่ะ
มึงชื่ออะไรเนี่ย
ชีอาริยาค่ะ เอะฮักเกะ
โอ้วันนี้มากันกี่คน
สี่ครับผม
จำไว้นะ การขึ้นรถเราต้องมีระเบียบ ไม่ใช่จะเอะอะก็เดินขึ้นเรื่อยเปื่อย ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ไปค่ะ
ว่าแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะมีรถมารับพวกเรา เข้ากรม รอสักแป๊บเดี๋ยวรถเราก็จะมาแล้วแหละ
แบนไม่ได้เหรอ แบน
ฮะ
แบนกลม
<laughs> ตลกกันเราอะจะตั้งมอบเลย มาหมดขวาหัน รถไปไหนควิกควิกควิก ดูพวกผมขึ้นรถครับ ฮะ คนเยอะจัง
เราไปเถอะ
ปากนายเสือ